สาธุโข สิปปกัง นามะ อปิ ยาทิสกีทิสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะแม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการจัดทำผลสัมฤทธิ์ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ เปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนในการดำเนินงานที่เป็นระบบและกลไกที่ชัดเจนในแต่ละเรื่อง เพื่อนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดีในแต่ละเรื่องต่อไป ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยมีการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ สาม ปีย้อนหลังของผู้เรียนในด้านต่างๆ พบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านรักความเป็นไทยมากที่สุด โดยวิทยาลัยจึงได้จัดทำโครงการ กิจกรรม ที่สนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะในด้านนี้ เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานและพัฒนาทักษะให้ดียิ่งขึ้น เช่น การจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะดนตรีนาฏศิลป์ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้วิชาชีพนาฏศิลป์ไทย เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ณ อาคารเรียนรู้โขน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนที่น้อยที่สุด ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ด้านการคิดคำนวณ วิทยาลัยได้มอบหมายให้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะด้านการคิดคำนวณ ให้แก่ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง ควรเพิ่มทักษะความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมทางการศึกษา ให้กับผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาที่มีความทันสมัย สามารถนำไปใช้ประโยชน์และเผยแพร่ได้เป็นวงกว้าง ควรมีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเป็นตัวช่วยให้นักเรียนได้ออกแบบนวัตกรรมที่ทันสมัย ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยได้ส่งเสริมทักษะความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมทางการศึกษา ให้กับผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยมุ่งเน้นในการเรียนการสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ มีการฝึกให้นักเรียนสร้างนวัตกรรมที่ทันสมัย และสามารถนำไปเผยแพร่เป็นวงกว้างได้ เช่น การสร้างเว็บไซต์โดยแอปพลิเคชัน Google Sites นอกจากนี้ยังจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูอาจารย์ สู่ความก้าวหน้าทางวิชาชีพ กิจกรรมที่ หนึ่ง การสร้างสื่อด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับครู เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ได้อย่างชำนาญ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอดสู่ผู้เรียน สาม หลังจากที่วิทยาลัยมีการใช้กระบวนการวิเคราะห์ SWOT Analysis เสร็จสิ้นแล้ว ควรนำจุดอ่อนที่พบมาร่วมวิพากษ์หาแนวทาง เพื่อสร้างให้เกิดเป็นโอกาส อาจมีการตรวจสอบระบบการบริหารจัดการเป็นระยะระยะ โดยจัดทำแบบสำรวจ แบบสอบถาม หรือแบบแสดงความคิดเห็นในการบริหารจัดการของวิทยาลัย โดยให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น หัวหน้าฝ่าย ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นข้อมูลการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยได้ข้อมูลมาจากความต้องการของบุคคลในทุกกลุ่ม ผลการดำเนินงาน จากการทำ สวอต ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และนำมาออกแบบจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีของวิทยาลัย โดยเฉพาะกิจกรรมที่ส่งเสริมให้จุดแข็ง มีการพัฒนาให้มีระดับที่สูงขึ้น เช่น โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านทักษะ ด้านศิลปะ ด้านงานวิจัย และการให้บริการวิชาการแก่สังคม ในรูปแบบที่หลากหลาย และมีการปรับปรุงจุดอ่อนให้มีการพัฒนา เช่น มีการกำกับติดตามอัตรากำลังข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ โครงการปรับพื้นฐานนักเรียน โครงการจ้างครูผู้เชี่ยวชาญสำหรับรายวิชาปฏิบัติเอก โครงการติดตั้งแอปพลิเคชัน Student Care ที่มีความครอบคลุมเข้ามาช่วยเหลือครูและผู้ปกครองในการกำกับติดตามได้ทุกช่วงเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือ และโครงการจัดทำเว็บไซต์วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ส่งผลให้การดำเนินงานของวิทยาลัยบรรลุตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ วิทยาลัยควรมีการดำเนินการจัดทำคู่มือการดำเนินงานของแต่ละฝ่าย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่ายที่เป็นแนวทางเดียวกัน รวมถึงอาจมีการวางแผนในการปฏิบัติงานที่บรรจุไว้ในคู่มือที่ชัดเจน และสามารถทำให้ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการตามแผนได้อย่างถูกต้อง และเป็นไปตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ได้ง่ายขึ้น ทำให้งานแต่ละฝ่ายบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดทำคู่มือของฝ่ายวิชาการและงานวิจัย ใช้ในการปฏิบัติงานนำร่องฝ่ายอื่น ๆ ที่จะดำเนินการจัดทำในปีต่อไป ส่งผลให้การดำเนินงานของฝ่ายวิชาการและงานวิจัย มีความคล่องตัว และบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ห้า วิทยาลัยควรมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินหลักสูตร อาจใช้วิธีการประเมินเป็นระยะ และนำผลการประเมินที่ได้นำมาพัฒนาหรือปรับปรุง เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้เกิดผลแก่ผู้เรียน เพื่อจะได้รู้ว่าหลักสูตรที่ออกแบบมีความเหมาะสม เป็นเหตุเป็นผล และความสามารถทำให้บรรลุจุดหมายหลักสูตรได้จริง ผลการดำเนินงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยมีการประเมินหลักสูตรเป็นระยะระยะ และมีการปรับปรุงหลักสูตรในลักษณะปรับปรุงเนื้อหาในรายวิชา เพื่อให้มีความทันสมัย เช่น วิชาคอมพิวเตอร์ มีการนำแอปพลิเคชันที่ทันสมัยมาบรรจุในเนื้อหารายวิชา วิชาภาษาไทย ที่มีการวิเคราะห์การใช้ภาษาในโซเชียล เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ตามความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมีประสิทธิภาพ หก ควรมีการทบทวนระบบและกลไกในการดำเนินการการประกันคุณภาพการศึกษาภายในให้ชัดเจนในแต่ละระดับชั้น และกำกับติดตามการดำเนินงาน พัฒนาให้เป็นรูปธรรม ตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในต่อไป ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการประชุมจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำปฏิทินดำเนินงานประกันคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการประชุมรายเดือน เพื่อกำกับติดตามความคืบหน้าในการเก็บรวบรวมข้อมูล และจัดทำ เอส เอ อาร์ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเป็นระบบ เจ็ด วิทยาลัยควรส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกเพิ่มเติมในด้านศิลปวัฒนธรรม ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยได้มีการจัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ภายนอกในด้านศิลปวัฒนธรรมไว้ให้แก่ผู้เรียน ได้แก่ หนึ่ง หมู่บ้านทำกลอง อำเภอเอกราช จังหวัดอ่างทอง สอง ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง จังหวัดอ่างทอง สาม พิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง สี่ ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ โดยวิทยาลัยได้จัดหมุนเวียนให้ผู้เรียนเข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้จนครบถ้วน แปด ครูผู้สอนควรให้ความสำคัญกับการผลิตสื่อการเรียนรู้ และมีการต่อยอดเผยแพร่สู่โรงเรียนเครือข่าย เพื่อการบริหารการบริการวิชาการและชุมชน ควรมีการส่งเสริมการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันสภาพแวดล้อมของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น การใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ การพัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศในด้านบุคลากร ผลงานของนักเรียนและบุคลากร และด้านต่างๆ เป็นต้น ผลการดำเนินงาน วิทยาลัยสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดทำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำสื่อการสอนเผยแพร่ช่องทางออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน YouTube อีกทั้งมีการจัดการประกวดสื่อนวัตกรรมของครูผู้สอนในแต่ละภาควิชา นอกจากนี้ วิทยาลัยดำเนินการจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครู อาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา สู่ความก้าวหน้าทางวิชาชีพ กิจกรรมที่ หนึ่ง การสร้างสื่อด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นำไปใช้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนอย่างทันสมัย และทันต่อสภาพแวดล้อมของโลก เก้า ครูผู้สอนควรมีการต่อยอดวิจัยในชั้นเรียน โดยการตีพิมพ์ หรือเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น ผลการดำเนินงาน วิทยาลัยได้สนับสนุนให้คณะครูมีการต่อยอดวิจัยในชั้นเรียน โดยการเผยแพร่งานวิจัยในชั้นเรียนทางเว็บไซต์วิทยาลัย สิบ ควรมีการจัดเก็บองค์ความรู้ที่ชัดเจน และเผยแพร่ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เพื่อให้บุคลากรภายในและภายนอกเข้าถึงสามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวก ผลการดำเนินงาน วิทยาลัยมีการจัดเก็บองค์ความรู้อย่างหลากหลายและเป็นระบบ โดยมีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบการลงฐานข้อมูลห้องสมุด มีการจัดวางองค์ความรู้แบบรูปเล่ม ไว้สำหรับการบริการภายในห้องสมุดของวิทยาลัย และจัดเก็บในช่องทางเว็บไซต์ของวิทยาลัย เพื่อให้เกิดความสะดวกค้นหาได้ง่าย สะดวกแก่ผู้ที่ต้องการศึกษา นำไปใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก สิบเอ็ด ควรมีการออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในปัจจุบัน ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยได้ดำเนินการเผยแพร่การแสดงศิลปวัฒนธรรม รูปแบบออนไลน์ ในช่องทาง YouTube และเพจของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง อีกทั้งจัดทำคอนเทนต์แนะนำวิทยาลัยที่แสดงถึงตัวตน อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของวิทยาลัย ในรูปแบบที่ทันสมัย น่าสนใจ และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย ผ่านช่องทาง TikTok และ YouTube สิบสอง ควรมีการจัดทำสถิติและสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการแหล่งเรียนรู้ และองค์ความรู้ด้านนาฏดุริยางคศิลป์อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำข้อมูลมาให้ในการปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น และตรงกับความต้องการของผู้รับบริการ ผลการดำเนินงาน วิทยาลัยมีการจัดทำสถิติให้การบริการแหล่งเรียนรู้ และองค์ความรู้ด้านนาฏดุริยางคศิลป์ โดยให้ผู้ใช้บริการลงทะเบียนในการเข้ารับบริการในแต่ละครั้ง และให้ผู้ใช้บริการทำแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการแหล่งเรียนรู้ และองค์ความรู้ด้านนาฏดุริยางคศิลป์ และนำข้อมูลและข้อเสนอแนะจากผู้ใช้บริการมาปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สำหรับการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอสรุปผลการดำเนินงานเป็นรายองค์ประกอบดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรนาฏดุริยางคศิลป์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนในด้านนาฏศิลป์ไทย ดนตรีไทย คีตศิลป์ไทย และดนตรีสากล มุ่งเน้นการบูรณาการด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยเน้นกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การคิดวิเคราะห์ การเขียน การคำนวณ มีความสามารถในการคิดการแก้ปัญหา และการใช้ทักษะชีวิต มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ตลอดจนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามที่สถานศึกษากำหนด โดยเฉพาะในเรื่องของมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ วิทยาลัยมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้คณะครู บุคลากร พัฒนาตนเองให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาการ และวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามนโยบายของฝ่ายวิชาการและงานวิจัย ที่มุ่งเน้นให้ครูเป็นโค้ชที่เชี่ยวชาญ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิทยาลัยมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการใช้วิธีการวัดผล ประเมินผล ด้วยวิธีและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัด นอกจากนี้ คณะครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ คณะครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกระบวนการ พี แอล ซี จำนวน สาม เรื่อง โดยแบ่งเป็น สาม ภาควิชา ดังนี้ หนึ่ง ภาควิชานาฏศิลป์ไทย ทวนเทคนิคการรำวงมาตรฐานจากห้องเรียนสู่เวที สอง ภาควิชาดุริยางคศิลป์ การสร้างครูมืออาชีพ สู่การประกวดดนตรีไทยในระดับชาติ สาม ภาควิชาศึกษาทั่วไป การแก้ไขผลการเรียนศูนย์ รมศ ของนักเรียนในรายวิชาพื้นฐานของภาควิชาศึกษาทั่วไป มาตรฐานที่ สี่ อัตลักษณ์ผู้เรียน และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิทยาลัยมีการดำเนินงานที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ผู้เรียน และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา จนเกิดผลการดำเนินงานที่ชัดเจน นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ เป็นเลิศด้านทักษะวิชาชีพ สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม และประเทศชาติ ซึ่งนับได้ว่าเป็นมาตรฐานที่เป็นจุดแข็งของวิทยาลัย โดยเฉพาะโครงการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ที่ส่งเสริมทั้งอัตลักษณ์ผู้เรียนและเอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิทยาลัยมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี สอง ประเทศคือ ประเทศบังกลาเทศ จำนวน หนึ่ง ครั้ง เนื่องในงานแสดงสินค้าไทยและเทศกาลอาหารไทย ครั้งที่ สอง ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เนื่องในงานจัดทำ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือกันในด้านการศึกษา ดนตรี และนาฏศิลป์ นอกจากนี้ยังมีโครงการที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษาได้อย่างดี คือ การบริการวิชาการแก่สังคม ที่วิทยาลัยได้จัดทำแผนบริการขึ้น และมีการดำเนินงานติดต่อกันมาเป็นปีที่ สิบ จะเห็นได้ว่ากระบวนการทั้งหมดที่วิทยาลัยดำเนินงาน ทุกอย่างที่วางไว้ ล้วนแล้วแต่มุ่งสู่เป้าหมายสูงสุด คือการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ตามคุณลักษณะที่หลักสูตรกำหนดทั้งสิ้น โดยผลการดำเนินงานการประเมินคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม
วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ทุกคนต้องพร้อมรักเป็นศักดิ์ศรี ให้รุ่งเรืองชื่อเด่นเป็นผลดี เทิดเกียรติเทิดศรีที่ยาวไกล